สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาไกด์แนวทางพาลาดินนะครับ หรือว่า Royal Guard นั่นเอง สายนี้จะเป็นสาย damage นะครับ ผมจะไกด์เบื้องต้นให้รู้ว่าของสวมใส่ใส่ยังไง อัพ skill ยังไง อัพ status ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ แล้วเราไปดูกันครับ
เติมเกม Ragnarok M Classic ผ่าน UID ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว ใช้แค่ UID บริการตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีบริการเติมเกม Ragnarok อื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมถูก เข้าไว ผ่อนได้ มีเงินคืนที่ Richman Shop
โอเคครับผมจะเท้าความก่อนนะครับว่าผมเล่นพาลาดินเป็นตัวหลักก็จริง แต่ว่าสายนี้ไม่ใช่สายหลักของผมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะ test ให้ดูได้แค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำของมา damage ที่จะแสดงให้เห็นก็อาจจะไม่ได้จัดจ้านเท่ากับคนที่เขาเล่นเป็นสายหลักนะครับ แล้วก็สายนี้นะครับใช้งบค่อนข้างสูงด้วยครับ เพราะว่า damage จาก skill อะครับมันจะขึ้นอยู่กับการตีบวกเนี่ยครับเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ทั้งโล่แล้วก็อาวุธเลยนะครับจำเป็นที่จะต้องตีบวกขึ้นไปสูงๆเลยนะครับ ถึงจะสามารถทำ damage ได้เยอะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ status ก่อนครับ status ของสายนี้เราจะเน้นไปที่ INT แล้วก็ SCR เป็นหลักนะครับ ส่วน Dex เนี่ยอัพไว้แค่ให้ตีไม่มิดก็พอครับ นี่นะครับเราก็จะอัพ INT กับ SCR เป็นหลักๆเลยนะครับ นี่นะครับ status มันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ skill ของคลาสแรกก่อนเลยนะครับ โดยคลาสแรกนะผมพูดตรงๆนะครับว่ามันไม่ค่อยมีอะไรได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ยกเว้นถ้าเราอยากจะดึงมอนเราก็อัพ Provoke แล้วก็ Endure นี่ก็เอาไว้กันเวลาเราตัวกระตุกนะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ย ผมคิดว่าอัพตามที่อยากอัพดีกว่า อาจจะอัพต้นเกมอัพ Bash มาเก็บเลเวลก็ได้นะครับ หรือว่าจับอันนี้ก็จะได้ใช้ยาวๆนะครับ เป็นเวลาเราปั๊มยาเนี่ย นี่ครับมันจะปั๊มแรงขึ้น 50% ครับ ผมว่าอันนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน หรือว่าจะอัพ Magnum Break ไว้ 1 อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมว่าคลาสแรกค่อนข้างจะฟรีสไตล์ครับ มาต่อกันที่คลาส2นะครับ คลาส2ให้เราอัพ Holy Cross ครับ แล้วก็ skill ที่เกี่ยวกับพวกขี่นกเนี่ยให้เต็มนะครับ Holy Cross นะครับ จะเป็น skill โจมตีหลักของเราในช่วงคลาสนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลอง test damage กันครับ อ้อก่อนที่เราจะไป test damage กันนะครับ เราควรจะหาหอกอันนี้มาใส่ด้วยนะครับ โดย skill Holy Cross เนี่ยความแรงของมันจะขึ้นอยู่กับเจ้าตัวหอกตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ Holy Cross skill Multiplier บวก 100% ครับ แล้วก็ทุกการตีบวกเนี่ยครับ ตัวคูณของ skill Holy Cross นะครับ จะบวกขั้นละ 30% ครับ ก็คือว่าถ้าอยาก Holy Cross แรงๆ ก็จำเป็นที่จะต้องตีบวกเจ้าตัวหอกนี้ให้ไปสูงๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมา test damage Holy Cross กันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ Holy Cross ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แต่ก็มันจะแรงขึ้นกว่านี้อีกตามการตีบวกของหอกเรานะครับ ถ้าสมมุติว่าคนที่มีงบหน่อย สามารถซื้อบวก 10 บวก 15 มาได้ มันก็จะแรงขึ้นกว่านี้อีกครับ แต่กลับกันสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีงบนะครับ มันก็จะค่อนข้างเบาเลยครับ ต่อมานะครับ เนื่องจากเราใช้หอกนะครับ เราก็ควรจะอัพ Spear Mastery เอาไว้นะครับ ให้เต็ม มันก็จะได้ ATK เพิ่มมานะครับ เราก็อัพไปเลยครับเต็ม 10 ส่วนอีก 10 point ที่เหลือเนี่ย ก็อัพแล้วแต่เราเลยครับ แต่ว่าผมจะแนะนำไปที่สกิล Auto Guard นะครับ โดยสกิล Auto Guard เนี่ย มันจะช่วยเพิ่มความถึกให้กับเราได้อย่างมากเลยนะครับ ก็คือมีโอกาส 50% เนี่ยที่จะบล็อก damage นั้นๆ ที่เข้ามาหาตัวเราไปเลยนะครับ เมื่อเรา job High Class นะครับ ผมแนะนำว่าให้อัพสกิล Providence ครับ แล้วก็อัพ Grand Cross ให้เต็มก่อนครับ 2 สกิลนี้ โดยสกิล Providence นะครับ จะทำให้ตัวคูณสกิลของ Grand Cross กับ Holy Cross นะครับ เพิ่มขึ้น 300 กับ 200%เลยนะครับ โดยสกิลนี้เราไม่จำเป็นต้องกด buff นะครับ เมื่อเราอัพแล้วมันก็จะติดตัวเรามาเลยนะครับ โดยสกิล Grand Cross นะครับ ก็เป็นสกิล damage ของเราอีกสกิลหนึ่ง โดยสกิลนี้จะเป็นสกิลหมู่นะครับ แล้วก็จะไม่มีวัน miss ด้วย แต่ว่าสกิล Grand Cross เมื่อเรากดเราก็จะเสียเลือดไปส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองไป test กันครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง test สกิลของ Holy Cross ก่อนนะครับ ว่าหลังเราอัพสกิล Providence ไปเนี่ย มันจะแรงขึ้นเท่าไหร่ ก็นี่นะครับ จะเป็น 40,000 แล้ว ส่วนอันนี้เป็นสกิล Grand Cross นะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาถึง 80,000 เลย แต่เห็นไหมครับ เวลาเรากดเราก็จะเสียเลือดไปส่วนหนึ่งด้วยนะครับ สกิลต่อมานะครับ เป็น Retribution ครับ สกิลนี้ก็จะเป็นเพิ่ม damage ปกติครับ แล้วก็จะเพิ่ม damage กับ Undead กับ Devil ด้วยครับ อัพเต็มไปเลยครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ย เราจะมาอัพเป็นสกิล Blitz ก็ได้นะครับ จะเพิ่ม Vit ของเรา แล้วก็อัพมาเป็น Faith ก็ได้ครับ เพิ่ม Max HP เพิ่มเลือดอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ job Break แล้วนะครับ พอหลังเรา job Break เนี่ย เราก็จะมาอัพเป็น Holy Cross ให้เต็มนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาอัพเป็น Retribution ให้เต็มนะครับ โดยสกิล Retribution นะครับ พอเรา job Break เนี่ย แล้วเราอัพเต็มเนี่ย มันก็จะเพิ่ม damage ธาตุปกติของเรา 10% แล้วก็ Holy Damage อีก 10% นะครับ มันก็จะทำให้สกิลต่างๆของเราแรงขึ้นครับ ทีนี้เราจะเหลือ point อีก 10 point นะครับ เราก็จะลงเป็น Faith ก็ได้เพิ่ม Max HP หรือว่าเราจะลงเป็นตัว Spear Mastery ก็ได้ครับ เพิ่ม damage ของเรามากขึ้นไปอีก โดยผมจะลงทั้งคู่เลยนะครับ อย่างละครึ่ง ทีนี้คลาส3นะครับ ให้เราอัพสกิล Spear Thrust ให้ 3 แล้วก็อัพ Overbrand ให้เต็มเลยครับ ให้เร็วที่สุด โดย Overbrand นะครับ จะเป็นสกิลโจมตีหลักของเราในคลาส3ครับ ส่วน point ที่เหลือก็มาอัพ Spear Thrust ให้หมดเลยนะครับ โดยสกิล Spear Thrust นะครับ เมื่อเราใส่อาวุธประเภทหอกเนี่ย มันจะทำให้เราได้รับค่าเจาะเกราะนะครับ เพิ่มเติม 10% แล้วก็มีเจาะเวทด้วยครับ แถมถ้าสมมติอัพไปเรื่อยๆนะครับ เราจะได้ค่า pen ด้วยครับ เดี๋ยวเราไปลองสกิล Overbrand กันนะครับ สกิลใหม่ อ๋อ ผมลืมบอกไปนะครับเรื่อง damage ของสกิล Grand Cross นะครับ มันจะขึ้นอยู่กับตัวโล่ตัวนี้นะครับ ยิ่งเราบวกโล่ตัวนี้เยอะ สกิล Grand Cross มันก็ยิ่งแรงขึ้นครับ นี่เห็นไหมครับ ทุกการตีบวก สกิล Grand Cross จะเพิ่มตัวคูณ damage 30% ครับ แล้วก็บางคนสงสัยนะครับว่าไอตัวสกิลที่ชื่อว่า Spear Formation Blood Cross เนี่ย มันคือสกิลอะไร ที่จริงแล้วมันก็คือสกิลใหม่ของเรา ก็คือสกิล Overbrand นั่นเองครับ เป็นสกิลโจมตีหลักของเราในคลาส3 โดยถ้าเราอยากให้สกิล Overbrand ของเราเนี่ยแรงขึ้น เราก็จะต้องมาตีบวกหอกนี้นะครับ ทุกการตีบวกบวก1เห็นไหมครับ มันจะเพิ่ม damage ของสกิลเนี่ย 2%แล้วเราก็จำเป็นจะต้องตีบวกโล่ด้วยนะครับ ก็คือว่าสกิลใหม่ของเราเนี่ย Overbrand เนี่ยจะเพิ่มตัวคูณ 100% แล้วก็ทุกๆการตีบวก 1 มันก็จะเพิ่มตัวคูณอีก 20% ครับ ก็เรียกได้ว่าถ้าเราตีบวก 15 นะครับ ทั้ง 2 ชิ้นเลยก็คือโล่กับหอกอันนี้นะครับ เราก็จะสกิล Overbrand แรงมากๆครับ แต่กลับกันถ้าเราไม่มีงบทำไม่มีงบตีบวกเนี่ย สกิล Overbrand ของเราก็จะเบาไปด้วยครับ ต้องมีงบนิดนึงนะครับ ถึงจะเล่นสายนี้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาลอง test สกิลใหม่ของเรากันนะครับ Overbrand นี่นะครับ เกือบแสนเลยนะครับ สังเกตได้ว่ามันจะแรงกว่า Holy Cross พอสมควรเลยนะครับ ก็ไม่พอสมควรนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยล่ะครับ เกือบ 2 เท่าเนี่ย แถมสกิลนี้มันจะออกเร็วกว่า Holy Cross ด้วยนะครับ ส่วน skill point ที่เหลือของคลาส3นะครับ ก็ให้มาลง Spear Thrust ให้เต็มครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับ ก็จะไปลงเป็น Inspiration ก็ได้ครับ buff พลังโจมตี แล้วก็ buff stat ให้กับตัวเราแล้วก็เพื่อนๆด้วยครับ ส่วนถ้า point เหลือเนี่ย หรือว่าไม่อยากอัพ Inspiration ก็ได้นะครับ ก็อัพตามฟรีสไตล์เลยครับ
มากันที่เรื่องของสวมใส่นะครับ โดยของสวมใส่ที่แนะนำก็คือเป็นหอกตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นโล่ตัวนี้ครับ 2 อันนี้ก็คือต้องล็อกไว้เลยนะครับ เปลี่ยนไม่ได้เลย ส่วนเสื้อนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นชุดม่วงนะครับ ที่บวกทั้ง ATK แล้วก็ MATK ครับ มีบวกเป็น INT แล้วก็ SCR ด้วยนะครับ ในส่วนของผ้าคลุมนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นผ้าคลุมตัวนี้นะครับ ที่มันเป็น Ignore Def เนี่ยครับ แล้วก็ถ้าเราเริ่มมีงบเยอะขึ้น ก็ให้เรามาเปลี่ยนเป็นตัวผ้าคลุมอลิสนะครับ
นี่นะครับ เป็นผ้าคลุมตัวนี้ครับ ส่วนรองเท้านะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลย ที่บวกทั้ง ATK แล้วก็ MATK ครับ เหมาะกับสายเรามากๆ ส่วนเรื่องประดับนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นพวกประดับ ATK หรือไม่ก็ MATK เปอร์เซ็นต์นะครับ หรือว่าถ้า เจาะเกราะเราขาดจริงๆ ผมก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะครับ เป็นประดับเจาะเกราะครับ ส่วนเรื่อง rune นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือ ช่วงที่เรายังใช้ Holy Cross อยู่ ก็ให้เราอัพอย่างนี้นะครับ เป็น Holy Cross Damage ไป นี่นะครับ จุดละ 10% ส่วนช่วงที่เราคลาส3แล้ว เราไม่ได้ใช้ Holy Cross แล้ว เราจะไปใช้สกิล Overbrand แทน แล้วก็รี rune ทิ้งนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็อัพไปที่ตัว นี่นะครับ Overbrand Enhance นี่นะครับ มันก็ เราก็อัพไปให้หมดเลยครับ แต่ผมอัพได้แค่นี้นะครับ แต้มกิลผมหมดครับ สังเกตนะครับ ผมอัพไปแค่ 3 จุดเอง damage เพิ่มขึ้นมา 20,000 เลยนะครับ ก็หมายความว่าถ้าสมมติเราอัพเต็มเนี่ย damage เราจะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไกด์พาลาดินสาย damage แต่ว่าไกด์นี้ก็แนะนำให้แค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้มีงบที่จะทำสาย damage เป็นจนสุด แล้วส่วนตัวผมก็จะเป็น main สายแท้งอยู่แล้วด้วย ก็เลยไม่ได้มีงบทำทั้ง2สายนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ